ถ้ามีใครถามคุณว่าคุณได้ใช้ชีวิตชัดเจนไหม คุณจะตอบว่ายังไง คนส่วนใหญ่ กลัวการสูญเสีย นะครับ กลัว ถูกทอดทิ้ง กลัวว่า ไม่เหมือน คนในกลุ่ม ทำให้เขา ใช้ชีวิต ตามคนอื่น ใช้ชีวิตไม่อิสระ แล้วได้ชีวิตที่ไม่ชัดเจน นะครับ แล้วคุณล่ะ อยากได้ชีวิตอิสระไหม อยากได้ชีวิตที่มันชัดเจนไหม ถ้าอยากได้ ตามผมมานะครับ มีสามขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง ตั้งคำถามสิ่งที่คุณ ได้ยินมา ว่าคุณรู้สึกโอเคกับสิ่งนั้นไหม ถ้าคุณรู้สึกว่าโอเค นั่นคือตัวตนของคุณ นะครับ ต่อไปขั้นตอนที่สองนะครับ สิ่งที่คุณได้ยินมา เมื่อคุณโอเคแล้วนะครับ คุณก็ เรียนรู้หรือ หาประสบการณ์เพิ่มขึ้นเพราะ สิ่งที่คุณได้ยินนั้นก็คือประสบการณ์ดีๆของคุณนะครับ คุณเพิ่มประสบการณ์ของคุณ จากนั้นเข้าสู่ขั้นตอนที่สามก็คือ คุณนะครับ ส่งมอบ ประสบการณ์ดีๆที่คุณได้รับมานะครับ แล้วส่งมอบให้กับคนอื่น นะครับ โดยผ่าน ความรู้ รอยยิ้ม มิตรภาพ ความรัก นะครับ แล้วคุณจะได้ อิสรภาพในชีวิต แล้วคุณจะใช้ชีวิต อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะครับ แล้วสุดท้าย คุณจะได้รู้จักตัวตนของคุณที่แท้จริง นะครับผมครูอิริคสอนจิตให้คิดรวยติดตามผมได้จาก YouTube TikTok และ Facebook นะครับมีคอร์สออนไลน์ให้เรียน ใน Facebook กลุ่มปิด เกี่ยวกับด้านจิตวิญญาณนะครับคลิปนี้บ๊ายบาย